เลย
ความเดิมในตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่เรา
ฮะ
ได้ตัวละครเทรดสุดตึงมา
เฮ้ย
เราก็ทำการเอาไปลงด่านต่างๆจนเรานั้นเลเวลเกือบจะ100จนได้
เฮ้ยใช่จริงอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้อ่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
เอกลักษณ์มากเลยนะ
ตัวไหนสิคะ เร็วๆส่งมา
ฮะ ฮะ
ส่งมาสิคะ เอาให้จริงให้ก็เอาค่ะ
What the
เอาหมด
Imor, ¿cómo te llamas? Raúl.
เฮ้ยเวลเดียวเร็วๆเร็วพวกเราจะไปโลก2แล้ว เราจะได้ไปโลก2เราต้องไปให้ได้ โอนมา100ก่อนเดี๋ยวให้ฟรีแล้วมันฟรีตรงไหนปะ
นั่นมันฟรีเหรอ
<laughs> เฮ้ยเราถึงด่าน12นะดูความพยายามของเราที่เราแบบ
โอ๊ย
เล่นของจริงนะเว้ยพวกนายเข้ามาสิ
เข้าไม่ได้
ทำไมพวกนายทำกันอย่างนี้ พวกนายจะทิ้งพวกเรา ผจญภัยกัน2คนอย่างนั้นเหรอ แพ้นะเว้ย <laughs> EX ไหม
มาเหรอ
EX เถอะนะ
ไม่
EX
ไม่ ไม
โอ้โหเชื่อมั่นในลิงทองแล้วสิ
่ สาธุไม่ใช่เอ็กสาธุไม่ใช่เอ็กสาธุไม่ใช่เอ็ก่
นี
อะไรวะน่ะ
แต้ม ถึงไงต้องเปิดเอฟเฟกต์ดูเว้ยถ้ามันจะแบบ ถ้าเราขี่ลิงนี่เราจะเซิร์งกันได้ไหม
อิว ฮะ
จะทำการเซิร์งลิง มาแล้วเอ้ยเดินไม่ได้ เอ้ย
ทำไมลิงเดินไม่ได้
เอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผ่านเว็บแล้วผ่านเว็บแล้ว ทำไมลิงเดินไม่ได้
ลิงไร้เรา
ลองกด L สิ
เอลขวาเอลซ้ายเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> นี่ไงว่าแล้ว
ไอ้ กูต้องมีตัวแบกไอ้นะ แก๊งปลาหินแห่งลพบุรี
ปลาคนเดียวอ่ะเฮ้ย what the fuck เฮ้ย YouTube ไม่ชอบ
โอ้ใจเย็นพี่สารคดีผสมพันธุ์ลิง
กดคูณ
ทำไมไม่คูณวะ เล่นมา10 ปีแล้วยังไม่กดคูณเลยเฮ้ยแอร์มาแอร์มาเฮ้ย
คูณได้มั้ง
เร็ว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 
หวังแบทอยู่ตรงเนี้ย
เร็ว แบตตีมาดิใช่นะน่ารักจะตายใช่
จะตายเลยอะแบบจะตายเลยอะ
น่ารัก น่ารักจนจะตายเลย
น่ารักจะตายจะตายเลยอะใกล้ตายแล้วอะ
<laughs> คือถ้าเดินแบบมีชีวิตชีวามากดูเลยเห็นไหม เดินแบบชีวิตชีวาแบบละลาโอ้ป่าบ้านเรานี่ว่า พอไปอยู่ในป่านะหากล้วยกินเฮ้ยทำไม
ร้อยแล้ว
เฮ้ย99คนเดียว เฮ้ย EX แม่งเลยอย่าไปกลัว EX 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 EX
อ๋อ
นี่แหละ
ไม่ว่าอย่างนี้เลย
ของจริงไอ้เหี้ย
ปกติว่า
ลิงเดินไม่ได้เฮ้ยถ้ากดตีแล้วคือลิงไร้ลาวเลยลิงเดินไม่ได้ เอ้าเชียดละ เชี่ยมีตัวแบกพอดีเชี่ย ดู เลเวล165ไอ้เหี้ย ลิงบอกไร้ลาวโชว์เลย
ผลจากการเล่นนอกไม้ยังไงล่ะ
ลิงบอก
ผลจากการเล่นหลังไม้
สบาย สบายมีคนแบกละ
ตีไม่ทันวุ้ย ตีไม่ทันวุ้ย
ไม่บ้านแตก
แล้วไงก็เธอตายเปิดเอฟเฟกต์ฟ้า
มันเร้าใจอะร้อยไปโลกสองกันดีกว่าเสียบสุดๆตอกสุดๆนะจ๊ะ ต้องบอกว่าเด้อจ้ะ
What the fuck?
พวกนายถึงทำร้ายเกย์ได้ขนาดนี้ขอตัวหน่อยครับผมตรงมานี่รหัสสุดตึงมีแต่ตัวเทรดเห็นไหม นี่คือเราไม่ได้ปล้นใครนะ
ตัวทีเยอะมากเลยอะ
ตัวทีทั้ง <laughs> ทีทั้งหน้าเลยนะครับผมคือแบบว่าเราไม่ได้จะ
ข้างหน้า
จิกหรือขโมยใครมาใดๆทั้งสิ้นนะ เขาให้ด้วยความเต็มใจนะครับเขาให้ด้วยความเสน่หาหรือหลงไหลในตูดนะครับผม
บ้าเขา
เราปล้นเหรอไม่
บอกเลยชัดเจนเลยส่งตัวมาซะ
<laughs> ไม่เราไม่ทำอย่างนั้น
ทำไปแล้ว
ไม่มาเร็ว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 เลดเลด
เนี่ยอะไร
เนี่ยเดินมาเลย
เนี่ยเดินมาไลน์แป๊บหนึ่งแซ่
เราต้องโชว์ความเก่าในแบบ หนุ่มๆของเราเนี่ยมันแบกได้เว้ย
ที่นี่มัน
ยังงงทางแล้ว
ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกอ่ะ
<laughs> ไม่มีคนหลง
2,000 years later.
ฮะ
<coughs> เราเชื่อมั่นว่าเขาต้องแบกได้เว้ย
โอเค
แบบรอบเดียวนะ รอบเดียวคือผ่าน ใช่ป่ะเรา
พูดอย่างนี้นี่คืออะไรอ่ะ
ผ่าน แน่นอน เราเชื่อมั่น
ผ่านไปกดอีกรอบนึงอะนะ
เดี๋ยวดูนะเราวางปุ๊บนะตัวละครที่ออกมาคือคูลเลอร์7ดาวเว้ย เชื่อไหม
ไม่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
damage เป็นพัน ไอ้เชี่ย ไม่เคยได้ damage พันขึ้นมาก่อน
เอออะไรอ่ะ
ไอ้เจ้า
damage 12เว้ย
ฮะ12กิกกี้กันไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมีคนแบก
damage 12
อูริวอูริวอยู่ไหน
damage 12 ไม่
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยไอ้เชี่ยเขาอูริวเฮ้ยบินได้ด้วยอ๋อมันขี่ได้นี่ว่ะ
โอ้โหทำไมเลือดบอสเยอะอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย damage 33 ล้าน
ไป damage 1,000
อึ้งไอ้สัส damage พันล้านเลยเหรอ
1,000
เยอะจัดเลือดบอสมันแค่แบบตัวเลขอย่าไปกลัว เนี่ยตัวเลขเนี่ย
ว่าไม่น่ารอดแล้ว
<laughs>
ไม่น่ารอดแต่เว็บแรกเหรอ
มันแค่ตัวเลข เอาไหนวัดดวงมาสิคูลเลอร์อะบอกแล้วให้ตั้ง auto click เข้าใจป่ะ นี่อะไรวะเนี่ยแต่ละตัวกูจบแล้วชีวิตเอ้ยได้ฮิวบ้านมาแล้ว
กูนึกว่าเจ๋ง
ใช่ป่ะ ฮิวบ้านป่ะ ได้ฮิวบ้านมา
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเรามีโอกาสชนะถึง 80%
แค่อยู่บ้านนะ
ใช่แค่ฮิวบ้านเพราะบอสมันลดเลือดบ้าน ถ้าเราไม่มีฮิวบ้านเราจะแพ้นี่ฮิวบ้านได้ป่าวะ ใช่ไหมมันฮิวบ้านได้ป่ะ
ไม่รู้เว้ย
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้
ใช่ไหมเนี่ย เอ้าคนละตัวไอ้สัส
อ้าว
ไม่ใช่อันนี้มันกิกกี้ <laughs> จงเชื่อมั่นในพลังกิกกี้สิ จงเชื่อมั่น
โอ้ my god
พลังแห่งกิกกี้น่ะ จะลงทันแกเอง
เข้า มัน ดีเมจรุนแรง
กิกกี้รวมพลัง นี่ ไอ้เชี่ย
เขาว่าเมียผู้กล้าก็ใช้ได้นะ
40 ล้าน
เขาเป็นเมียผู้กล้าก็ใช้ได้นะพี่
นี่อ้าวเราขายแดกไปแล้วตาเบอร์ตีมและก็กีกี้เพื่อนของเขา
นี่ กราเมฮา
ปล่อยพลังไปผิดทางเว้ย นี่ปล่อยด้วยดีกว่า
damage โดนอยู่ดีนี่
โอ้ มาเขาไม่
โอ้
ไอ้เหี้ยเป็นเส้นเลยเส้น
เล็กๆหรอดูนี่
เจ้า
โอ้
เฮ้ยโกคูร่างสี่มันแพ้บูได้ไงวะเฮ้ย เกใต้น้ำมา เกใต้น้ำมาแล้ว มีเกใต้น้ำแล้วอุ่นใจแล้ว อย่าไปกลัวเกใต้น้ำหนุนหลังเราอยู่
องค์กรอูดลบ damage 12
12 ล้านมันแค่ตัวเลข ไอ้สัสยิงไปไหนวะ ยิงผิดทางแป๊บนึง
ตีดิตี
เยอะ
จะตายหรือเปล่ามึงนี่เวฟ9จะแตกแล้ว
เยอะ ไอ้เหี้ยเลือดเป็นแสนเลย
โอ้ยปวดนิ้วแป๊บ
เลือดเป็น นิ้วล็อก นิ้วล็อก
มันจบแล้ว มันตายแล้ว
ไอ้หน้าหมี มีคนเรียกหน้าหมีอ่ะ
อะไร
<laughs> ด้วยพลังแห่งปิ้งย่างเอ้าตี full power +2ไม่ได้ ปิ้งย่างเว้ย
ไอตีได้
ลนไฟ auto click ช่วยคุณได้นะครับแต่เราแบบ เล่นแบบตัวไปไม่โกงอะครับน้องๆจริงๆหลังไมค์เราก็โกงแหละ <laughs> ปวดนิ้ว
โอ้เลือดเอ็มโอพอปล่อยมือ
ฮะ เลือด 1M เลยเหรอ
ใช่
อย่าไปกลัวเฮ้ยเรามี summon สุดเทพ จงออกมา ต้นไม้ของพ่อออกมาแล้วต้นไม้ของพ่อ
อะไรอ่ะ200เนี่ยนะ
<laughs> ดูเลือดของมันซะ เดี๋ยวทุกคนจะร้องและอ้าปากค้าง เชี่ย200 ล้าน เติมไปด้วยเดี๋ยวแม่งอายเกิน เลือดเป็นล้านเลยเหรอ้
โอ ย
ไอ้เชี่ยทำไงอ่ะ ไม่ใช่ล้านเดียวนะนี่มันล้านเจ็ด
ทำใจเถอะเราแพ้แล้ว
ฮะ
ทำใจซะเราแพ้แล้วเราเป็นไปไม่ได้ที่จะครั้งเดียวแล้วชนะอันนั้นเวอร์
มาติดไฟรัวๆนะครับ โอ้ยชิบหายแล้วเหลือ900,000ไอ้เชี่ย มัน จงสู้เขาพลังขึ้นเต่า เราเชื่อมั่นในนายเสมอ อันนี้ขายทิ้งแดก
ใครก็ได้ช่วยหน่อย
ขายแดกเถอะ โอ้โซโลไอ้สัตว์ damage 150
please
อ้า โอ้ยอันนี้ damage 1,000เอาก็ได้1,000เอาหมดอะตอนเนี้ย <coughs> ความเร็วคือความแรง ไปพ่นหน้ามัน ทุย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  ทุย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  ถุยจนน้ำลายไม่มีอะเนี่ย ถุย
เลือดออก
เฮ้ยมันจะตายแล้วเชี่ย นี่แหละ
ตายหรือยัง
พลังของครอบครัวกิกี้
ตายยังแกโซ ฟู
พลังครอบครัวกิกี้ จัดมัน เฮ้ยอย่าให้มันเข้าบ้าน เฮ้ยใครเอาแช่แข็งมาเลยดิไปควบคุมแช่แข็งก่อน
มันเอามาได้ที่ไหนอะ
เอามาได้ที่ขี่นี่ไง ไปแช่แข็งตีเลยตีเลยแช่แข็ง ย่า แช่ นี่น้ำแข็งแทงดาก แทงดากมันแทง เฮ้ย แทงเฮ้ยมันจะตันหมู่หลบไปหลบไปมันเจ็บแขนมันเจ็บแขนแล้ว
โอ้ยมันโดนตัน
ไอ้ตันไม่ได้มันตันไม่ติดมันตันไม่ติด
ไม่
เฮ้ยตัน มันตันตี
มันยืนใกล้มันมาก
เฮ้ย90,000 90,000 8 7 7 7ตีเร็วเร็ว เฮ้ย30,000อีกดอกเดียวอีกดอกเดียว